สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่เวลาข่าวของท่านกับข่าว3มิติเสาร์ที่1กุมภาพันธ์1วันก่อนวันเลือกตั้งนะครับก็มีความรุนแรงเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งที่บริเวณแยกหลักสี่ล่าสุดผู้อำนวยการเขตหลักสี่ก็หารือกับทหารและตำรวจดูแลความปลอดภัยพื้นที่บริเวณสำนักงานเขตหลักสี่นะครับซึ่งกลุ่มกปปส.ยังคงปิดล้อมอยู่ส่วนผู้บาดเจ็บมี7คนนะครับเป็นชาย5หญิง2ติดตามสถานการณ์ล่าสุดกับคุณฐปณีเอียดศรีชัยสดจากแยกหลักสี่ครับ คุณฐปณีครับ
ค่ะคุณกิติคะเหตุการณ์ที่เขตหลักสี่นับตั้งแต่ที่มวลชนกปปส.ไปปิดล้อมจนทำให้วันนี้ทางเขตหลักสี่ไม่สามารถที่จะนำหีบบัตรเลือกตั้งและอุปกรณ์นั้นออกจากเขตหลักสี่ได้จนกระทั่งเมื่อช่วงเย็นที่มีเหตุความรุนแรงเกิดขึ้นล่าสุดเมื่อ 22:20 น.ที่ผ่านมาค่ะผู้อำนวยการเขตหลักสี่และกรรมการการเลือกตั้งของเขตหลักสี่รวมทั้งหมด6คนได้ประกาศลาออกจากตำแหน่งนะคะไปฟังเสียงของผู้อำนวยการเขตหลักสี่ค่ะ
ประกาศของคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้งที่ 11 กรุงเทพมหานคร ด้วยปรากฏว่า ในวันนี้ได้มีเหตุการณ์ การปะทะ จากกลุ่มผู้ชุมนุม ระหว่าง ผู้สนับสนุนและกลุ่มผู้คัดค้าน ข้าพเจ้า ในฐานะ ประธาน คณะกรรมการดำเนินการเลือกตั้งและคณะกรรมการประจำเขตเลือกตั้ง ที่ 11 ได้มีการประชุม เพื่อ ลดความรุนแรงของการขัดแย้งดังกล่าว และลดการสูญเสียของพี่น้องประชาชนในเขตหลักสี่ จึงขอมีมติขอลาออกทั้งคณะ ประกาศของคณะกรรมการ
ค่ะนี่เป็นการแถลงลาออกของนายณรงค์จงแจ่มฟ้าผู้อำนวยการเขตหลักสี่นะคะรวมไปถึงนายบรรลือสุขใสผู้อำนวยการการเลือกตั้งเขตที่ 11 คณะกรรมการการเลือกตั้งเขตหลักสี่รวมทั้งหมด 6 คนค่ะประกาศลาออกเมื่อสักครู่นะคะเพื่อลดแรงกดดันหลังจากวันนี้ตลอดทั้งวันไม่สามารถที่จะนำหีบบัตรเลือกตั้งและไม่สามารถที่จะดำเนินการเลือกตั้งให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยรวมถึงเกิดเหตุความรุนแรงขึ้นนะคะโดยนายณรงค์บอกว่าตนเองในฐานะประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งก็ประสงค์ขอลาออกจากหน้าที่และมอบให้ทางกกต.กทม.เป็นผู้ดำเนินการต่อนะคะเพื่อไม่ให้มีแรงกดดันรวมถึงการ ลาออกครั้งนี้ก็ยืนยันว่าไม่มีแรงกดดันจากฝ่ายใดนะคะสำหรับสถานการณ์ที่แยกหลักสี่ล่าสุดนั้นก็คลี่คลายไปตั้งแต่เมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมานะคะแต่ที่สำนักงานเขตหลักสี่ทางกลุ่มกปปสเองก็ยังคงต้องดูแลความปลอดภัยอย่างเข้มข้นค่ะซึ่งไปดูภาพเมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมานะคะแกนนำกปปสเช่นนายอิสระสมชัยนายพุทธิพงษ์ปุณกันนายชุมพลจุมใสและนายสุคนธีพัทยกุลมาให้กำลังใจหลวงปู่พุทธอิสระและผู้ชุมนุมกปปสยอมรับว่าเป็นห่วงการชุมนุมในจุดนี้มากที่สุดหลังมีการเดินขบวนร่วมกับนายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปสนายสุเทพก็มอบหมายให้มาติดตามสถานการณ์ที่เขตหลักสี่และก่อนเดินทางกลับก็ได้มีการหารือกับทางพันเอกทรงวิทย์ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 11 รักษาพระองค์ซึ่งมาช่วยดูแลสถานการณ์ความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่ซึ่งเบื้องต้นได้มีการนำผู้หญิงและเด็กเข้ามานอนภายในสำนักงานเขตโดยการกปปสก็มีการกั้นทางเข้าออกเพื่อความปลอดภัยนะคะสำหรับเหตุการณ์ที่แยกหลักสี่คลี่คลายลงในเวลาประมาณ 18:30 น.ค่ะหลังจากพันเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 11 ได้เข้ามาช่วยเหลือนำผู้สื่อข่าวที่ติดอยู่ในป้อมจราจรใต้แยกหลักสี่ออกไปได้อย่างปลอดภัยในเวลาประมาณ 17 นาฬิกาและมีการเจรจากับกลุ่มผู้ชุมนุมกปปสที่ยังชุมนุมอยู่บริเวณถนนโลคอลโรดให้ออกจากพื้นที่เนื่องจากกำลังจะมืดค่ำเป็นห่วงว่าจะไม่ปลอดภัยผู้ชุมนุมกปปสจึงขอให้ทหารช่วยดูแลความปลอดภัยไปส่งที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์และกลับไปห้าแยกลาดพร้าวจากนั้นพันเอกทรงวิทย์ได้หารือกับพันตำรวจเอกกิติพัฒน์เพ็งรุ่งรองผู้บังคับการตำรวจนครบาล 2 ซึ่งดูแลสถานการณ์ในพื้นที่ให้จัดวางกำลังตำรวจและทหารดูแลพื้นที่โดยรอบซึ่งที่ป้อมจราจรมีทหารจากปตอ 1,600 ดูแลและมีการเก็บกระสุนปืนที่ตกในจุดเกิดเหตุมอบให้ตำรวจไว้เป็นหลักฐานค่ะระหว่างนั้นในเวลา 18 นาฬิกามีเสียงปืนดังขึ้น 1-2 นัดบริเวณสะพานข้ามแยกหลักสี่ทำให้กลุ่มผู้ชุมนุมกปปสที่แจ้งวัฒนะซอย 10 พากันแตกตื่นอีกครั้งต่อมาก็พบมีผู้บาดเจ็บ1รายค่ะเป็นช่างภาพอิสระชาวอเมริกันชื่อนายเจมส์เนชเวิร์ดได้รับบาดเจ็บถูกยิงเข้าที่ขาซ้าย1นัดเจ้าหน้าที่กู้ภัยช่วยทำแผลเบื้องต้นนะคะและจะนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่นายเจมส์ยืนยันว่าเขาจะไปโรงพยาบาลด้วยตนเองสอบถามนายเจมส์ระบุว่าระหว่างเกิดเหตุเขาอยู่บนสะพานลอยข้ามแยกหลักสี่ เมื่อถูกยิงจึงได้หลบหนีลงมาจากการพูดคุยเขามีสติและตอบเพียงว่าเขาโชคดีที่บาดเจ็บเพียงแค่นี้ก่อนที่จะขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ออกไปซึ่งนายเจมส์นั้นทราบว่าเป็นช่างภาพระดับแนวหน้าของโลกที่ทำข่าวสงครามมาหลายประเทศเช่นสงครามอิรักและอัฟกานิสถานนะคะ ส่วนเหตุการณ์ความรุนแรงที่สะพานข้ามแยกหลักสี่วันนี้เกิดขึ้นตั้งแต่เวลา 16:20 น.หลังกลุ่มคนเสื้อแดงที่ต้องการให้มีการเลือกตั้งเดินมาถึงที่หน้าห้างไอทีสแควร์และถูกเจ้าที่ตำรวจสกัดไว้ขณะที่กลุ่มกปปสจากห้าแยกลาดพร้าวก็เคลื่อนขบวนมารวมตัวที่ใต้สะพานข้ามแยกหลักสี่ระหว่างนั้นมีเสียงปืนดังขึ้นอย่างต่อเนื่องจากหลายทิศทางเป็นเวลาประมาณ 5 นาทีจนสื่อมวลชนทั้งชาวไทยและต่างชาติต้องวิ่งหนีกันอลหม่านขณะที่สื่อโทรทัศน์บางกลุ่มก็ปักหลักบันทึกภาพอยู่บนสะพานลอยหน้าถนนแจ้งวัฒนะซอย 10 จนกระทั่งได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ทหารให้ทุกคนซึ่งอยู่ในที่สูงลงมาอยู่ด้านล่างนะคะและให้มาอยู่ในที่ปลอดภัยแต่ก็มีบางส่วนยังติดอยู่บนสะพานลอยและป้อมตำรวจหลังเกิดเหตุความวุ่นวาย นะคะทางห้างไอทีสแควร์ก็มีการปิดให้บริการเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้นำผู้บาดเจ็บที่อยู่หน้าห้างไอทีสแควร์และหลายจุดส่งโรงพยาบาลค่ะสำหรับภาพเหตุการณ์ครั้งนี้ทีมข่าวช่อง 3 เรามีเฉพาะภาพจากทางด้านของถนนแจ้งวัฒนะซอย 10 เนื่องจากหลังจากเหตุการณ์นั้นเจ้าหน้าที่ห้ามเข้าพื้นที่จึงไม่มีภาพในส่วนอื่นก็มีเพียงภาพนิ่งของผู้สื่อข่าวที่หลบอยู่ในป้อมตำรวจนะคะและหลังจากเหตุการณ์สงบลงค่ะกลุ่มกปปส.ที่5แยกลาดพร้าวซึ่งนำโดยนายอิสระสมชัยก็บอกให้กลุ่มมวลชนนั้นเคลื่อนย้ายกลับไปยัง5แยกลาดพร้าวตามเดิมนะคะโดยระบุว่าหากปักหลักต่อไปเกรงจะไม่ได้รับความปลอดภัยส่วนผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์ปะทะแยกหลักสี่ถูกนำส่งโรงพยาบาลวิภาวดีค่ะ ล่าสุดแพทย์โรงพยาบาลวิภาวดีแถลงนะคะว่าไม่มีผู้เสียชีวิตมีเพียงผู้บาดเจ็บแล้วก็อาการสาหัส1รายคือนายอาแกวแซ่ล้ำอายุ 71 ปีเป็นประชาชนที่รณรงค์ให้มีการเลือกตั้งถูกกระสุนยิงเข้าที่คอ2นัดแล้วเข้าที่เส้นประสาทขณะที่อีก5รายอาการพ้นขีดอันตรายและสามารถกลับบ้านได้ผู้บาดเจ็บมีทั้ง2ฝ่ายนะคะแล้วก็ประชาชนทั่วไปที่อยู่บริเวณนั้นค่ะส่วนนายจีรวัฒน์สุขานนท์ผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์เดลินิวส์บาดเจ็บจากเหตุการณ์ในครั้งนี้เล่าว่าเวลาประมาณ 16:20 น.มีรถโตโยต้าแคมรี่สีบรอนเงินป้ายทะเบียนชชชชิง2476ขับพุ่งชนฝ่ามวลชนที่รณรงค์ให้มีการเลือกตั้งที่รวมตัวกันอยู่ที่5ห้างไอทีสแควร์นะคะจากนั้นจึงเกิดเหตุชุลมุนขึ้นและเกิดเสียงระเบิดแต่ไม่ทราบว่ามาจากทิศทางใดค่ะ
ตอนที่ผมกำลัง ถ่ายภาพอยู่นะครับรถแคมรี่โตโยต้าแคมรี่คันหนึ่งก็มีการฝ่าเข้าไปในม็อบนะฮะแล้วก็จากนั้นก็เกิดการชุลมุนขึ้นทางกลุ่มผู้ชุมนุมก็ใช้ไม้ใช้เหล็กใช้อะไรเงี้ยก็คือทุบรถคันนั้นอยู่ฮะแล้วรถคันนั้นเนี่ยเขาก็พยายามที่จะหนีจังหวะที่จะหนีเนี่ยผมก็วิ่งตามไปถ่ายภาพได้พอดีจากนั้นก็มีเสียงคล้ายระเบิดนะฮะดังขึ้น2 ครั้งซึ่งผมเนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นประทัดยักษ์หรือว่าเป็นระเบิดขวดนะฮะแล้วก็ผมก็มีเลือดไหลที่ตรงนี้ตรงบริเวณใบหน้าแล้วก็ข้อศอก ทางด้านซ้ายแล้วก็เลยมาที่โรงพยาบาล
ขณะที่นายต่อพงษ์กิ่งจันทร์ประชาชนชาวหลักสี่เล่าว่าได้ออกมาร่วมรณรงค์ให้มีการเลือกตั้งนะคะส่วนใหญ่เป็นชาวบ้านที่มาจากเขตหลักสี่ค่ะไม่มีอาวุธแต่ก็มีผู้สูงวัยนะคะเมื่อเกิดเหตุการณ์เสียงปืนดังขึ้นหลายนัดก็มีผู้บาดเจ็บเกิดขึ้นหลายรายมีการนำส่งโรงพยาบาลวิภาวดีนะคะแล้วก็มีผู้บาดเจ็บอย่างที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็ล่าสุดเองค่ะพลตำรวจตรีสุรนิตพรหมบุตรผู้บังคับการตำรวจนครบาล 2และตำรวจพิสูจน์หลักฐานก็ได้ลงพื้นที่ที่แยกหลักสี่นะคะเพื่อเก็บพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุนะคะสรุปแล้วที่แยกหลัก